สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระนะครับผมทาง TCC ช่อง 8 ทีวีพูดได้นะครับผมทุกคืนวันพฤหัสบดีครับ3
ครับผม
ทุ่มโดยประมาณนะครับผมจนถึง5 ทุ่มด้วยกับอาจารย์วิทย์รัตนโกสินทร์และก็ตั้มด้วยนะครับ
ใช่ครับผมวันนี้เนี่ยมีข่าวสารกันมามากมายที่เข้ามาไม่ต้องอะไรเลยนะครับ
ครับผม ใช่แล้วนะฮะ
แล้วก็เป็นดูนะครับวันนี้เนี่ยจะเริ่มนะในเรื่องราวของพระกิ่งที่คุณรอมานานแล้วก็คือกริ่งเพชรกับยสสนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะมีภาพข่าวมาให้ดูซึ่งเป็นภาพข่าวที่ออกสู่สายตาสาธารณะคือมีการจัดสร้างแบบว่าไม่ได้แอบนะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คือสร้างแบบไม่มีลับลมคมในนะครับว่าจะสร้างแล้วจะเอาไปไหนเอาไปทำอะไร นะหรือจะไปซื้อไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ใช่แต่ว่าเขาจะไปช่วยทหาร3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีท่านรองเสนาธิการทหารบกเนี่ยมาเป็นประธานในพิธีแล้วก็ออกสู่สาธารณะนะครับเป็นที่เรียกว่าเปิดเป็นที่เปิดเผยนะครับแล้วก็
ครับ อืม เผย แพร่ไปทั่วนะฮะ
ทำให้มันโปร่งใสให้เห็นกันชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีนี้ดีๆอย่างนี้ก็เลยเอาภาพมาสู่กันฟังอันนี้ถือว่าเป็นอันที่หนึ่งเดี๋ยวต้องดูให้ทันนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
แล้วที่สองเนี่ยเป็นเรื่องราวของกริ่งที่น่าสนใจมากๆก็นั่นก็คือกิ่งณโภคทรัพย์นั่นเองซึ่งตอนนี้
โภคทรัพย์ ครับผม
มาแรงมากๆนะครับอันนี้มี2 ตัวนะอันแรกเนี่ย
ครับ
ชินบัญชรยสเพชรกับอันนี้เป็นกริ่งนะครับณโภคทรัพย์นะครับซึ่งเป็นพระที่มีเนื้อหามวลสารสุดยอดมากๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืมฮะ
รายละเอียดเนี่ยผมยังได้มาไม่ครบ 100% เดี๋ยวรอให้ครบ100ทีจะว่าแต่ว่าจะมีภาพมีอะไรให้ดูกัน
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยทางรายการของเราก็เปิดจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็รวมทั้งวันนี้จะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่แล้ว
ของทางรายการเลยจาก
จากเทรนดี้ปะเนี่ย
trendyshop.co เหมือนกันนะครับเป็น USB
ใช่แล้วสำหรับใครที่ ใช่ใครที่ชื่นชอบ
สุดยอดเลยดูทีวีฟังวิทยุ
ดูทีวีแต่ไม่มีเวลาอ่ะฮะ
โหลดเพลงดูหนัง
ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะฮะ
วันนี้สุดยอดเลย
คนเราใช้เวลาต่อหน้าคอมพิวเตอร์เยอะกว่า
ได้คอมพิวเตอร์เยอะมากเลย
ก็เอาตัวนี้ไปใช้ก็จะดีนะ
นะเอาให้ดูก่อนแล้วกันนะนี่เอาให้ดูก่อนเลยนะครับ
ครับผมนี่เลย
IVD นะครับ
ครับ
นี่อันนี้นะครับชัดๆเลย IVD นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น
ครับผม
USB นะครับ
ฮะ
หรือศัพท์วัยรุ่นเรียกแคมได้
ตามได้
ชมได้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามชมรายการ
yeah นะฮะ
TC ผ่านทางเน็ตได้ก็ใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวสื่อรักและแสนกล
ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ครับผมเรียกได้ว่า
แบบช่องเจ็ดด้วย
จะอยู่ที่ไหนตะวันไหนก็สามารถดูได้
นะอ๋อ อยู่ คุณอยู่ที่ประเทศใดๆก็ตามคุณสามารถที่จะตัวนี้เสียบแล้วก็ติดตามชมรายการได้ทั่วโลก
ฮะ ครับ
กว่า 5,000 ช่องพร้อมกับสถานีวิทยุอีก
ครับผม
20,000 สถานี
โอ้โห
ในราคา 990 บาท
ตลก
จริงๆ
จริงเหรอฮะ
จริงครับ เนี่ยรายการเราออกมาแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายวันนี้เรียบร้อยเลย
99,000 โอ้โห โอ้ อยากเป็นทางการเลย
นะครับใช้ของได้ดีอย่างเงี้ยสุดยอดเลย
trendyshop.co นะฮะเดี๋ยววันนี้เรา
trendyshop.co หรือก็สอบถามเบนก็ได้เพราะว่านี้เนี่ยเราจะมีที่คุยไว้ก็มีพิเศษ5ชิ้นเท่านั้น
ครับ อือฮึ
มีพิเศษแนะนำสินค้าเฉพาะ5ชิ้นเนี้ย ในราคาเพียงแค่900 บาทเท่านั้น
ก็คือถูกลงมาอีก
อันนี้คือขอเขาแต่เขาให้มาแค่5 ชิ้น
ครับ เอาเหรอ
เพราะว่างั้นคุณต้องซื้อราคาเต็มที่จะได้ไปจริงๆก็ไม่ใช่ราคาเต็มหรอกคือราคาที่ลดแล้วคือก่อนหน้านี้ผมซื้อเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่า1,000
ครับ ฮะ
กว่าบาทแต่ตอนนี้เขาพัฒนารุ่นมารูปแบบมา
ครับ พัฒนาแล้ว ให้ดูรูปลักษณ์สวยงามมากขึ้นน่าใช้มากขึ้น
สวยงามโคตรๆเลย ถูกต้องครับในราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นเองถ้าท่านผู้ชมสนใจแล้วก็นะ
ครับ ติดต่อได้เลย
ชมแล้วก็สอบถามที่เป็นได้เลยคนที่มีเน็ตแรงๆนิดนึงนะประมาณ
นะฮะ ครับเน็ตปี๊ดๆอ่ะ
5 เมตรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ความมิดเลย
เพราะว่าภาพจะไม่ตก
เออดีดีดี
ภาพจะไม่กระตุกอย่างคนที่ใช้ระบบ
นะฮะ
3G ก็ไม่น่าจะกระตุกแล้วนะ
ครับใช่ใช่
ไม่กระตุกด้วยเพราะว่าเมกจะต้องมาประมาณสัก 4-5 ประมาณนี้
ครับผม
นะครับสเปคเนี่ยผมลองแล้วนะประมาณนี้จริงๆแล้วเน็ตแต่พอให้มา5เนี่ยจริงๆข้างในมันวิ่งไม่ถึงหรอก
ประมาณ3
ประมาณ2 ประมาณ3 เนี่ยมันก็คือใช้ได้แล้วล่ะนะครับเรียกว่าแรงๆนิดนึงเนี่ยภาพมันจะดีมากเลย
3 2 ครับผม นะฮะ อ่ะเราไปดูข่าวทั้งหมดที่เราบอกไปดีกว่าแล้วกันครับ
นะครับ ถูกต้องครับดูให้ดีนะครับกิ่งนี้จองได้แล้วครับผมไปชมเลยครับ
ไป
มหาวิหารพลโทสิริชัยดิษฐกุลผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระครูสังฆกิจบูรพาเจ้าอาวาสวัดศรีบูรพารามจังหวัดตราดประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกเททองหล่อพระไพรีพินาศพระกริ่งชินบัญชรบัวรอบและเหรียญไพรีพินาศมงคลจักรวาลยสส โดยได้รับพระเมตตาประทานอนุญาตจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อมอบให้กับผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำไปประดิษฐานณที่ตั้งหน่วยและแจกจ่ายให้กับทหารตำรวจและข้าราชการที่ปฏิบัติงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แก่ประชาชนโดยทั่วไป
โภคทรัพย์นะครับตอนนี้เปิดจองแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ผมก็มอบมวลเป็นคนมอบมวลสารให้แท่งทางด้านขวามือเนี่ยประมาณสักกิโลนึงแหละก็มอบให้ข้างๆนี่เป็นแผ่นเงินกับแผ่นทองคำแท้
ขวามือ ครับ ครับผม
ความยาวที่บอกไว้ก็มา A4 คูณ
โอ้โหไอ้สิ่งคุณสาม
3เยอะมากน้ำหนักนี่กว่า19 บาทมั้ง
โอ้19 บาท
ทองคำที่เป็นส่วนผสมในชุดนี้นะครับ
9คูณ 20,000
เป็นในรูปแบบของพระกิ่งจีนนะครับน้ำโภคทรัพย์นะครับก็ชื่อเขาบอกแล้วว่าน้ำโภคทรัพย์เนี่ย
ฮะ ครับ
หรือเรียกว่าพระกิ่งรุ่นปลดหนี้นั่นเองนะครับตรงตัวเลยให้ดูเลยนะครับเป็นกิ่งรุ่นปลดหนี้ตอนนี้ใบจองออกแล้วนะครับรายละเอียดต่างๆตอนนี้เนี่ยลงไว้แล้วที่
ครับผม
www.showpra.com
.com
เรียบร้อยแล้วนะครับจะไปก๊อปเอาตรงไหนก็แล้วแต่นะครับก็เสิร์ชดูก็แล้วกันทั้ง2รุ่นตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้แรงมากๆเลยเขาติดตามกันอยู่และอันนี้นะครับก็คือ
ใช่แล้วครับ ครับ นี่เลย
ความได้ของเรานะครับก็ทีวี
ครับ
and radio นะสำหรับคนชอบดูหนังนะครับหรือฟังเพลงไม่ต้องไปนั่งหาเว็บนู้นเว็บนี้ให้มันปวดหัว
ครับ ฮะ
ก็ดูนี่แหละครับนี่เป็นรุ่นโบราณ
มีรูปโบราณเหรอเรดิโอครับ
นะแต่รุ่นใหม่เนี่ยสวยมากรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับคนนั่ง
ดูล้ำๆนะ
ดูอันเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีจำหน่ายแล้วเนี่ยทั่วโลกนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับในราคาเพียงแค่990
ฮะ ครับ
บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับก็ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นของดี
ไม่ต้องเสียรายเดือนนะ
ไม่ต้องเสียรายเดือนไม่ต้องเสียรายปีไม่มีมันนี่ไม่มีอะไรเลยฟรีหมดเลย
ครับผม
หนึ่งตัวเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณ
อันนี้คืออะไรฮะ
นะครับนี่ชนิดแบบว่าแบบ 3 in 1ก็คือจะมีเกมอยู่ข้างในด้วย
3 in 1
1,380 บาท แล้วก็แบบประเภท 4 in 1 นะครับ มีเกมด้วย
ครับ
มีวิทยุ มีอะไรเงี้ย โอ้โห สารพัด
ครับ
นะครับ เก็บข้อมูลได้ด้วยก็คือเป็น thumb drive ครบชุดเลยนะ
อ๋อเป็นทำไดฟ์ด้วย
1,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับผมนะฮะ
อันนี้เป็นของดี แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเน้นตัวล่าง เพราะว่าตัวล่างเนี่ยคุณเพราะว่าคุณมี
ครับ
thumb drive อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอาแค่ ตัวที่เป็นตัวนี้เลยนะครับเสียบ
ตัวนี้ก็คือเอาไว้ดูทีวี
หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ ใช้ง่าย
และดูนั่งดูเนาะนอนดู
ไม่มีอะไร แค่เสียบไปแล้วเนี่ยก็เปิดออนไลน์ไปก็ขึ้นเข้าหน้าเข้าอะไรมาให้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะเลือกหน้าดูได้เลย
นี่เลยนะฮะ ครับ
มีสถานีเพลงเนี่ยอย่างที่เห็นไว้นะครับ 20,000 เนี่ยก็เป็นภาษาเนี่ย10ภาษาให้คุณเลือก
20,000 สถานีทั่วโลกเลือกประเทศเลยนะฮะ มีภาษาไทยด้วยเหรอ
มีฮะภาษาไทยจัดอยู่ในนี้ครับผมแล้วก็สั่งไปทางนั้นเรียบร้อยเลยเนี่ยไทยแลนด์อิตาเลียนมีหมดเลยนะครับ
โอ้โห ครับ
ไม่ว่าคุณอยู่ประเทศไหน ผมบอกได้เลยว่าคุณคลิกเข้ามาได้เลย
สะดวกใช้แน่นอน
สุดยอดเนี่ยคือหน้าเพจของเขา คุณก็เลือกสถานี
นี่คือ10 สถานีจากผู้ชมทั่วโลกนะฮะ
ใช่ฮะ10สถานีที่เขาเลือกว่ามีคนเข้าไปเยอะที่สุดทั่วโลกในแต่ละประเทศ
ครับผม
แล้วก็มีสถานีย่อยอีกประมาณเป็น100สถานีนะครับ ในแต่ละช่องแต่ละเครือข่ายอย่างของจีนเนี่ยจะเยอะนิดหน่อยเพราะว่าเขาแบ่งเป็นมณฑลกันนะฮะเคเบิลทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ไม่ว่าบริษัทอะไรก็ตามแกรมมี่
อ่า
RS
ฮะ
ใช้ตัวนี้หมดเลย
ดูได้หมดเลย
ดูได้หมดเลยครับผม
TCC ด้วย
TCC ก็ดูได้นะครับในนี้ก็มีอยู่นะครับ
เลิศ
แสดงว่าช่องเรานี่เจ๋งเหมือนกันนะ
ครับ ถูกต้องฮะ
ไม่ธรรมดานะครับ สัญญาณคุณภาพ
มีแสดงสถานะคุณภาพสัญญาณด้วยนะครับ
ที่นี่ ถูกต้องครับ จะโชว์หมดเลย แล้วก็ของช่อง 8 TC ของเราเนี่ยมีด้วย
อ่าฮะ นี่คือการจัดอันดับสถานียอดนิยม
นะฮะครบเลย เป็น top 100 นะครับทางวิทยุด้วยนะครับครบเลยเนี่ย
top 100 ครับ
top 100
อ๋อมันจะมีไอคอนเลือกเลยนะครับว่าจะเป็นทีวีเป็นโทรทัศน์ทีวีหรือวิทยุฮะ
จะดูทีวีหรือดูวิทยุใช่ครับมีได้หมดเลย นะได้หมดเลยเนี่ยก็เป็นสัญญาณเนี่ยเก็บไว้ดูบ่อยอะไรอย่างนี้
อ๋อ favorite ดูบอย
ผมว่าลองไปเปิดดูแล้วทีวีทางประเทศจีนเขาอะ
ครับ ฮะ
ช่องไชน่าเนี่ยนะ
เขาพูดได้แบบเราไหม
TVB โอ้โหมันมาก
เขามันมาก
มันอย่างน้อยนี่นะมันเปิดโลกทัศน์ให้กับคนดูในประเทศของเรานะ
ครับ
ได้รู้จักเรื่องราวต่างๆของต่างประเทศว่ามีอะไรบ้าง
ฮะ ใช่แล้ว
แม้เราจะฟังไม่เข้าใจแต่เราก็พอจะสื่อกันรู้เรื่อง
ถูกต้อง สื่อสารกันได้นะฮะ
นะครับผมบอกได้เลยว่าเพลงเนี่ยต่างประเทศเนี่ยหลายๆหลายๆค่ายหลายประเทศเนี่ยเขามาก
ครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ
นะโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยเพราะจริง
ใครอยากจะเปิดโลกทัศน์กว้างไกลแบบไม่ต้องเสียเงินรายเดือนรายปีนะครับเพียงแค่ใช่แล้วคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้
990 บาท นะครับคุณมีเน็ตแล้วคุณก็เอาตัวนี้ไปเสียบแล้วก็
ครับ
คลิกดูได้เลยนะครับ
โทรหาได้ที่พี่เบนนะฮะหรือว่าจะเข้าไปดูที่ trendyshop.co ก็ได้ครับ
ได้ครับผมตอนนี้นะฮะสั่งได้เลย ตอนนี้มีของให้ตลอดเลยนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อมาจากตัวนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของCCTV ที่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะบอกจัดคือมันทำเป็นแพ็คก็คือ
อ๋อ
ABC เล็กกลางใหญ่ คือมันต้องเหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะ on ดู
ออนดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
นะดู CCTV ได้โดยตรงผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นระบบที่ทางของเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
เลิศจะตาย ครับ ครับผมอ่ะนี่ก็คือทั้งข่าวทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูรายการสรุปรายการประจำสัปดาห์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นะ ใช่ครับ มีเยอะเลยวันนี้นะครับ ไปดูเลยครับผม ถามวัตถุมงคลวันนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยหลายอย่างเหลือเกินนะครับหลายสิ่งอย่าง
ครับ ใช่แล้ว ครับผม เริ่มที่รายการแรกก่อนเลยฮะ
อันนี้นะครับ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับพระนาปิตานะครับถูกมากนะครับแล้วก็รูปเหมือนหล่อร้อยองค์นะครับ 1,000 บาทนั่นเอง
ครับ
ชุดของหลวงพ่อเปิดมี A กับ B นะครับมีชุดอะไรเอ่ยชุด A ชุด B นี่ชุดนี้
ครับ
นะชุดหลวงพ่อเปิดเนี่ย6ชิ้นนะครับน่าใช้ล้อแม็ก300 บาทเท่านั้นเองครับของหลวงพ่อคูณนะครับมีอยู่6ชิ้นนะฮะหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ชุดหลวงพ่อคูณชุดนี้ครับ7ชิ้นนะครับรวมแล้วจริงมีจีวรของท่านด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
ชุดของหลวงพ่อพระแหลมหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับทั้งเซตเลยนะครับเบามากแล้วก็ เพชรกลับด้วยนะครับอันนี้ตัวจริงเลยตั้งแต่ต้นๆเลยที่ดังมากเลยชุดของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองบัวหนองโพนะครับชุดพระหยกวัดหลวงพ่อวิริยังนะครับวัดธรรมมงคลชุดรวมของสมเด็จพระญาณโตพรหมรังสีนะครับก็4วัดครบเลยชุดของหลวงพ่อเกศแห่งวัดเกาะหลักมีชุดเดียวนะฮะมาพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมปี1กว่านะครับนี่เหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวัดตุ๊กตาที่โด่งดังตอนนี้นะครับเก็บเป็นเกจิใหม่ที่ดังมากๆชุดหลวงพ่อตาวัดมะขามเรียงชุดอาจารย์ว่า
อืม ครับ ครับ โอ้โห ครับ
วัดโพธิ์ทองนะครับมีชุดทั้งนั้นเลยหลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อครับมีชุดเดียวเท่านั้นเองรูปเหมือนปั๊มนะครับ 75นะครับแล้วก็นี่ครับปิดตาอาจารย์เปิงนะครับวัดชินวรารามนะครับออกที่วัดไฟฟ้านะครับปิดตานะวัดเขาแดงตะวันตกนะครับชุดหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับพระปิดตานี่ชุดนี้สวยมากชุดหลวงพ่อพุธนะครับฐานิโยแห่งวัดป่าสารวันมี4 ชุดด้วยกันชุดหลวงปู่คำวัดหนองพุทธางกูลนะครับมี2ชุดนะชุด
ครับ ครับ ครับ
A ชุด B
ครับ
นะครับอันนี้น่าเก็บทีเดียวนะครับสุดยอดถือว่าเป็นของเก่าที่ทันท่านหมดเลยนะครับน่าสนใจมากๆอันนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวหมดปกมะขามนะครับรุ่นแรกนะเนื้อผงนะปี31นะครับแล้วก็ชุดเหรียญอันนี้หลวงพ่อทิพย์แล้วก็มีผ้ายันพัดโบกนะครับของรุ่นแรกของอาจารย์สาครปี32นะครับ
ฮะ ครับ
อยู่ในกรอบไม้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนี่ให้ดู
โอ้โห เอาให้ชมเลยทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ชุดนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นของนายงนะครับอยู่ที่ตลาดอตกนะครับมอบมาให้นะครับ
ครับ
เนี่ยนี่ เนี่ยเป็นยันพัดโบกนะครับอันนี้หลายคนถ้าดูไม่ออกเนี่ยไม่รู้เนี่ยจะนึกว่าเป็นของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่
ฮะ
อันนี้เป็นของหลวงพ่อสาครนะครับเป็นพยัญพัดโบกรุ่นแรกอยู่ในกรอบไม้สักทองนะครับอย่างดีใช่ไหม
ครับ ครับ ขอเคาะหน่อย
จับดูดิจะเข้าใจจับยกลองยกดู
อืมแน่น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 อืมไม่เอาเดี๋ยวแตก
เข้าใจเลยนะเดี๋ยวแตก
เดี๋ยวเสียตังค์
นะครับ อันเนี้ย
ฮะ
หนึ่งพยานเนี่ยมันจะมีหนึ่งผืนผืนนี้ข้างนอกได้หากันตอนนี้ประมาณ
ครับ
2,000 กว่า
อืม
มาพร้อมกับเหรียญของหลวงพ่อทิพย์จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ท่านประกอบพิธีอธิษฐานจิตไว้ด้วยตอนนั้นนั่งพุทธวิเศษของวัดเนี้ยเหรียญหลวงพ่อทิพย์เนี่ยเข้าพิธีด้วยแต่เหรียญมันสึกนิดนึงแต่ก็มาพร้อมกับชุดนี้
ครับผม ครับ ก็ได้อยู่นะ
มาพร้อมกับ เหรียญหล่อฉลุย้อนยุคนะครับของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่
ครับผม ครับ
3ชิ้นนี้นะครับผมบอกเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวหมดแล้วก็ ปกใบมะขามปกใบมะขามนะครับเป็นเนื้อผงพลายกุมารนะครับของอาจารย์สาครวัดหนองกลับปี32อันนี้ได้มาจากคุณชยานศรีอุทองซึ่งสมัยนู้นเนี่ยคุณชยานเนี่ยมีโอกาสอยู่ในกลุ่มในการจัดสร้างของพระชุดเครื่องชุดนี้
ครับ ครับผม อือฮึ
แล้วก็ได้มีการจัดสร้างเป็นปกเนื้อผงเนี่ยจำนวนอยู่ประมาณสักเกือบ200องค์นะครับ
ครับ โอ้โห
เราได้มาวันนี้คือหมดบ้าน5องค์
หมดบ้านเขา
หมดบ้านแล้วคือเขาขายไปนานแล้วเขาไปคุยเจอเนี่ยประมาณ8องค์ผมเก็บไว้3ไม่มีการมากกว่านี้ออกแค่ 5ครับที่เหลือ3เก็บ
ฮะ ครับ โอ้โห
ประมาณนี้เพราะว่าของอันนี้ชัวร์ๆเพราะว่าผมเทียบกับหนังสือหรืออะไรแล้วเนี่ยตรงกันแน่นอนนะครับอ้าวครับ
นะฮะ ครับ เดี๋ยวไปพักสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวใครที่อยากจะรู้รายละเอียดแต่ละวัตถุมงคลเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้ครับผมหลังโฆษณาพักสักครู่ครับ
ครับผม ครับ อ้าว หาพระชัยมหาเศรษฐีเดี๋ยว ชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวบอก
พรรักษารีสอร์ทแอนด์โฮมสเตย์ บรรยากาศสบายๆสไตล์กันเอง มีห้องพักและอาหารบริการในราคาพิเศษ ผ่านกุยบุรีเมื่อไหร่แวะไปพรรักษารีสอร์ทสนใจจองห้องพักติดต่อ 032 682 656 032 682 656 081 858 2717 081 858 2717
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ